นะซึ่งเขาคือคนนี้นะเราลองดูซิ Reginald นะ Reginald C. Punnett นะเป็น genetic อ่ะเป็นนักพันธุศาสตร์เนาะซึ่งอันนี้ที่ครูอ่านว่า Punnett Punnett นะอ่านแบบนี้นะ Punnett โดยที่เขาพยายามที่โดยเริ่มต้นเนี่ยมาจากเมนเดลเมนเดนใช่ไหมเมนเดลใช่ไหมรู้จักเมนเดลไหมเมนเดลคือเหมือนบิดาแห่งพันธุศาสตร์นะซึ่งเกรเกอร์เมนเดลเนี่ยเป็นคน discovered แล้วเขาก็ได้รับความMendelian นะ Mendelian inheritance นะก็คืออันนี้ก็ inheritance ก็คือการรับช่วงต่อนะมาจากเมนเดลนะแล้วเขาก็พยายามที่จะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดกับมันเขาเรียกว่า test cross นะ test cross การข้ามไปมานะแล้วก็ระบุแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะอย่างเช่น B อ่ะก็คือแทน brown eyes ตัว B อีกอัน B เล็กเนี่ย green eyes หรือ blue eyes แล้วแต่นะมันเป็น G-mate ทีนี้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแยกทีละอันทีละอันนะโอเคแล้วก็มันเป็นสารพันธุกรรม ซึ่งอย่างตอนที่ครูเรียนเนี่ยก็จะได้ทำพวก R พวกเนี้ย represent shape round หรือ R ที่เป็น wrinkled แบบนี้เป็นต้นนะ มันก็จะมี recessive allele allele รู้จักไหม allele คืออะไร
อันวินก็อันวิน
อ่า
I ใหญ่ A ใหญ่อย่างเงี้ย
มันเป็น allele นะ particular allele นั้นมันแต่ละอันเนี่ย คือถ้าเราแยกออกมามันคือแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน ถูกไหมมันเรียกว่า allele แต่ละตัว อีตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยนะ เออ มันคือ allele นะฮะ แล้วก็ forked line เนี่ย แบบเนี้ยนะมีความน่าจะเป็นนั่นแหละ เรียนมาจากความน่าจะเป็นเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูในโจทย์ของเรา นะ ก็มา review question โอเค อันที่หนึ่งบอกว่า a Punnett square is a อะไรเอ่ย อันนี้เป็นเตรียมไว้
ชาร์จ
สมมุติถ้าเราจะเขียนสอบของ IELTS อะไรแบบเนี้ย เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะได้พูดเรื่องอะไร ได้เขียนเรื่องอะไร โอเค is a อะไร is a chart นะถูกต้อง chart ก็คือแผนภูมินะ แผนภูมิ แสดงถึงเรื่องอะไร that allows you ที่อนุญาตที่คุณ ที่ทำให้คุณ to easily determine อันนี้อ่านว่า determine นะ determine ก็คือจำแนกเนี่ยจำแนก the expected อะไรเอ่ย อันนี้ก็ต้องเป็นผลของที่เราดูมาว่ามีโอกาสที่จะเป็นได้เท่าไหร่ใช่ไหมมันก็คือ percentage โอเค มีโอกาสที่จะเป็นได้เท่าไหร่ percentage of different อะไรเอ่ย พวกเนี้ยมันเป็นตัวแทนของ genotype ถูกไหม genotype ก็จะเป็น different genotypes เติม s ด้วย in the อะไร genotype ที่แตกต่างกัน
Heterogeneous.
ในพันธุ์ที่เป็นลูกนะ เป็นรุ่นลูก รุ่นลูกก็คือ offsprings นะ offspring of อะไรเอ่ย in the different percentage offspring of two parents นะของใคร พ่อแม่สองคนน่ะนะ An example of a Punnett square for pea plants is shown here นะก็มีตัวอย่างของแผนภูมิพันธุ์ถั่วนะเนาะIn this example, both parents are เป็นไง ตัวอย่างเนี้ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ว่า PP flower color นะใช้ตัว P นะ purple นั่นแหละนะเป็นม่วงก็เป็นเขียว ก็จะมีเขาเรียกว่า heterozygous เนาะที่แตกต่างกันแบบนี้เรียกว่า heterozygous โอเคต่อไปทันเนาะได้เนาะต่อมาอันนี้ In a broad sense ในความหมายกว้างๆ the term genotype คำว่า genotype เนี่ย refers to หมายอ้างถึงอะไรgenotype มันก็คือการที่แบบมันผลิตขึ้นมา genetic makeup ในเราผิดทั้งคู่เลยนะ <laughs> genetic makeup of an organism นะมันมีจากครั้งที่แล้วเราดูเรื่องของการโคลนอะไรอะ DNA ใช่ไหมนะ organism ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นของอินทรียสารนะ In other words ในหรืออีกนัยหนึ่ง it describes มันอธิบายถึง an organisms organism ก็คือสิ่งมีชีวิตนี่แหละนะ complete set of genes นะเป็นเซตที่แบบชุดสมบูรณ์ของยีนของสารพันธุกรรม In a more narrow sense ในความหมายที่เฉพาะเจาะจงเขามีเห็นไหมมันมี broad sense แล้วก็ narrow sense นะก็คือสมมุติถ้าเราไม่รู้ความหมายอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอะไรbroad สมมุติเราไม่รู้คำว่า broad เราไม่รู้ narrow แปลว่าอะไรนะเราก็น่าจะเดาได้จากความที่แตกต่างกัน pattern ที่เหมือนกันแต่กล่าวคนละครั้งอะโอเคไหมมันก็จะกลายเป็น narrow ก็แปลว่าในความหมายแคบนะ The term can be used to refer to the Alleles เนาะ alleles or variant forms หรือรูปแปรนะคำนี้รูปแปร variant variant vary ก็คือความเปลี่ยนความแตกต่างหลากหลายใช่ไหม vary variety อย่างเงี้ย of a อะไรเอ่ย พวกเราผิดเลย of a gene <laughs> of a gene that are carried by an organism นะเป็นรูปแปรเป็นส่วนก็คืออะลีนแต่ละตัวตัว R ตัวใหญ่ตัวเล็กอย่างเงี้ยมันก็คือสิ่งที่ยีนมันแตกต่างกันใน carry ความแตกต่างกันระหว่างยีนที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตนะโอเคต่อมา the presence presence คือการปรากฏ of อะไร of อันนี้ในภาพนี้มันเห็นสองอันเนาะเป็น A กับเป็น A เล็กแสดงว่ามันคือ two different alleles ถูกต้องนะก็คือ A ใหญ่ A เล็กเนี่ยเป็นความแตกต่างกันของ allele สองอัน at the particular ที่มันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า locus locus location loc คำนี้แปลว่าพื้นที่ โอเคไหมพื้นที่ locus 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 ก็ได้นะ Sicut locutus est as planted โอเค gene locus locus เนี่ยทีนี้มันอยู่ในที่ต่างกันนะแล้วเป็นไง A genotype may include one and one mutated allele or two different mutated alleles compound heterozygous zygote แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นยังไงสองอันนี้เนี่ย genotype may include one น่าอาจจะมีอย่างน้อยอย่างน้อยเนาะก็คือที่มันแตกต่างกัน heterozygous ที่แตกต่างกันนะตรงเนี้ยเป็น heterozygous allele นะหรือหนึ่งก็คือ one mutate ที่มันมีการเรียกว่าอะไรนะ mutate มันมีการแปรการกลายพันธุ์อ่ะการกลายพันธุ์ allele นะแล้วก็หนึ่ง allele ที่มันกลายพันธุ์ไปนะ and two different mutated alleles แล้วก็มีที่แตกต่างกัน ระหว่าง compound อ๋อเดี๋ยว one ทำไมเป็น heterozygous may include one and one mute เฮ้ย ตรงนี้ต้องเป็น homozygous นะเนี่ย เนี่ยที่ครูว่าผิด มันต้องเป็น homozygous มันต้องมีอย่างน้อย AA ตัวใหญ่ถูกไหมแล้ว mutate allele or two different ก็คือ A ใหญ่ A เล็กถูกปะ นะ เออ อันนี้ผิด อันนี้น่าจะ choice ผิดนะ โอเค then gene locus is the physical ก็เป็นกายภาพเนาะ site เป็นพื้นที่ทางกายภาพ or location หรือพื้นที่ of a specific อะไรเอ่ย เราไม่ถูกกันเลย <laughs> of a specific gene on a chromosome นะคือเรามองสำหรับเราอะตอนที่เราผิดเนี่ย เรามองว่า เฮ้ย อะไรมันอยู่บนอะไร ถูกปะ <laughs> เออ นะ a specific เรามองว่า specific chromosome ที่มันอยู่ในยีนเปล่าเปล่าจริง ๆ แล้วยีนเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรสารพันธุกรรมใหญ่ๆเนาะเป็น a gene เป็นสารพันธุกรรมที่อยู่ในโครโมโซมนะสลับกัน We all have two alleles or versions เรามักจะมีสองแบบนะเป็น XX อย่างเงี้ย of each gene ของแต่ละยีน being a อะไร homozygous heterozygous อ่ะอันนี้เราถูกกันทั้งคู่ Particular genes being a for particular gene means you inherit two identical versions ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมidentical versions เป็นรูปที่แบบแยกแตกต่าง It's the opposite of a heterozygous genotype นะรูปแบบ where the alleles are different นะซึ่ง alleles จะแตกต่างกันเป็น XY อย่างเงี้ย People who have recessive traits recessive traits อันนี้จะเป็นอันที่น้อยที่สุดนะที่เป็นรูปเขาเรียกอะไร เหมือนยีนเด่นยีนด้อยอ่ะ โอเคไหมตัวเนี้ยจะเป็นยีนด้อย โอเค like blue eyes or red hair นะ blue eyes or red hair ก็ are always homozygous chromosome for the gene homozygous for that gene นะจริงอันเนี้ยจะเป็นแบบตัวหลักนะเอ๊ะ red hair โอเค then ต่อมา chart ทำอะไร the gametes นะ produced by ที่ถูกผลิตโดยอะไร the อันนี้ระดับแรกนะ gametes from first parent ซึ่งอันแรกจะเป็น female female เนี่ยเป็นยีนเด่นเนาะเออ a female parent are at the top of the chart นะอยู่ด้านบน and the gametes produce gamete นะมันเป็น gamete ไม่ gamete gamete เพศนะโอเค produced by the อะไร male parent side ตรงเนี้ยนะ
V
are along the side นะแล้วก็ the different possible combination of alleles in their offspring are determined by filling the cells นะก็เข้าไปในเซลล์ เซลล์ก็คือแบบช่องสี่เหลี่ยมนี่แหละนะโอเค of the แต่ละอัน of the Punnett square แต่ละอันนะ with the correct letters ต่อมา อันนี้ว่าไงอะอะไร Genotype is a scoring of the type of variant present at a given location นะตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็จะให้ไป in the genome นะใน genome. It can be represented by symbols นะมันใช้สัญลักษณ์นั่นแหละในการเป็นตัวแทน For example, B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  ตัวเล็กตัวใหญ่นะ could be used to represent of a given variant in a gene เนี่ยก็แสดงถึงความแตกต่างกันของยีน ต่อมา In the cross shown above, you can see that จากการข้ามไปมาเนี่ยนะ เราสามารถเห็นว่ามีอะไรของ genotype แบบ PP ก็จะ
One out
เป็น
One out of four.
One out of four นะ ก็คือ 25%ที่จะมีโอกาสเป็นยีนเด่นเนาะใช่ไหมก็จะเป็น P ทั้งคู่ โอเค one out of four, 25% and then has the genotype PP and แล้วเนี่ยแหละก็คือเหมือนกัน PP ที่เหมือนกันนะเนาะต่อมา B เป็นอะไร 50% ก็จะ เป็น two
Two out of four.
Two out of four ก็จะเป็นเนี่ยตัว cross กันตัวนี้เนาะ have the genotype PP นะ heterozygous. This percentage of genotypes are what you would expect in any cross between อะไร between two heterozygous. Of course, when just four offspring are produced, the actual percentages of genotypes may vary by chance from the expected percentages. However, if you consider hundreds of such cross and thousands of the offspring, you would get very close to expected results, just like tossing a coin เนี่ยอย่างไรก็ตามเราพิจารณาถึงเป็นหลายร้อยกันสำหรับการข้ามไปมา หรือเป็นพันก็ได้นะของรุ่นลูกเนี่ย ซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับความเป็นความผลที่คาดหวังนะผลที่คาดหวังโดยที่มันเหมือนกับการทอยเหรียญเนาะ tossing a coin อ่ะมาแล้วก็อันนี้บอกว่า A คืออะไร Are always
โดมิแนนต์
เป็นใช่เป็น dominant นะ Dominant are always expressed when the connected allele is dominant นะก็ dominant traits นะเป็นลักษณะที่เป็นปมเด่นเป็นยีนเด่น Even if only one copy of the dominant traits exist หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมีการ copy ตัวนี้ไปก็ตามนะต่อมา Are expressed only if นะ if and only if ตอนเรียนอีพวกอย่างเงี้ยดูความหมายเนี่ย if and only if มาบ่อยมาก <laughs> นะ Both the connected alleles are recessive นะก็คือเป็นยีนด้อยเป็นลักษณะด้อยเนาะโอเคสุดท้ายเย้ Punnett square can also be used to determine a missing genotype นะอันที่หายไปนะลักษณะที่มันหายไปว่าทำไมมันกลายเป็นแบบนี้นะนะโอเค Based on the other genotypes involved in a cross นะโดยการข้ามไปมาคูณไปข้ามข้ามไปข้ามมา Suppose you have a parent plant with purple flowers and a parent plant with white flowers นะมีสีม่วงสีขาว Because the P ตัวเล็กเนี่ยนะ P allele is R is เอามันมีตัว R อยู่แล้วมีหน้า recessive ใช่ไหมมันเป็นแบบลักษณะด้อยใช่ไหม Do you know that the white flowered parent must have the genotype of PP นะ The purple flowered parent, on the other hand, could have either the PP ตัวใหญ่ PP ตัว P แบบ heterozygous แล้วก็ Punnett square below shows this cross. The question mark in the chart could be either P big capital P or small p. That's it. อ่ะ Great, you have done very well นะทำได้ดีทำได้ดี เลิศโอเคนะอ่ะ Let's do our test ต่อคราวนี้ก็คือดีไหมแบบเหมือนมาทวนอะไรแบบเนี้ยเนาะ <laughs> คือมันได้ทั้งอังกฤษและได้ทั้ง